กี้นิ้งบอกว่าสวยใช่ไหม
มันเป็นรุ่นที่สะพายออกมาแล้วสวยมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสะพายไหล่หรือ cross body นะ น้องเป็นลุค sporty นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เราใช้ผ้าซีน่ามาทำนะคะ หลายๆคนก็รอผ้านี้มานานมาก เป็นเนื้อไนลอนซีน่าที่เป็นไนลอนที่มี texture นะคะ แล้วบอกเลยว่ารุ่นนี้น้ำหนักเบามากนะคะ เพราะตัวผ้าซีน่าเองอ่ะก็มีน้ำหนักเบากว่า deluxe ไนลอนอยู่แล้วนะคะ
นี่ให้ดู texture เห็นไหม
นี่ให้ดูดีไซน์สวยมาก
ผ้าซีน่าเขาจะมี texture ที่แบบเป็นตารางแบบนี้นะคะสวยมาก
เป็นลายเส้นแบบนี้นะคะ ที่ลูกค้าขานิ้งทาให้เทน้ำส้มราดใส่เลยรับรองลูกค้า มันไหลออกมันไม่ซึมมันสวยมันทนแล้วมันเบานะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุคสปอร์ตลุคลุยลุคทำงานน้องไปได้ทุกงานจริงๆ ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือช่องจัดเก็บนะคะ รุ่นนี้ให้มาแบบจัดเต็มแบบว่าเนื้อที่กว้างๆช่องจัดเก็บของจุกจิกเยอะๆนะคะ ด้านข้างนี้ใส่ของได้นะคะ
ตรงนี้โอมีช่องลับด้วย
ใช่แล้วก็ตรงนี้เปิดมาเป็นช่อง cosmetic ค่ะ
โอ้
ลูกค้าโอ๊ยดอกไม้หล่นเนี่ยใส่ลิปสติกได้ใส่ช่องล้วงได้นะคะ
ไม่เป็นไร
เป็นช่องล้วงเนาะแล้วก็ด้านหลังอุ้ยขออภัยแป๊บนึงนะคะ ตัดน้องก่อน นี่ตรงนี้ช่องหลักนะคะ เปิดมาเป็นช่องแบบ 360 ลูกค้าดู
เฮ้ยช่องดีจริงๆนิ้ง
ช่องดีมากเนี่ยช่องล้วงเก็บของจุกจิกช่องใส่ปากกาเนี่ยด้วยความที่ฐานน้องกว้างมากนะคะทำให้เราใส่ช่องล้วงอเนกประสงค์ได้3ช่องเลยซ้ายขวา และช่องล้วงยางยืดด้านข้างเนี้ยใส่ร่มพับขวดน้ำขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ซิป safety ไม่พอแค่นี้
เนี่ย แล้วแบบเนี่ยนิ้งตัวซับในอ่ะแบบใหม่
มีใส่ของ ใช่จะเป็น
เวอร์ชัน 2026 สวยมาก
ลวดลายของปี 2026 นี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังยังไม่พอนะคะซิปด้านหลังแบบตีเต็มยาวยาวมากเทียบกับขนาดมือเห็นไหมเปิดมาด้านในก็คือมีช่องเก็บของจุกจิกด้วยนะคะ มีช่องล้วงใส่บัตร
อืม
เป็น mini wallet ได้เลย แล้วปกติอะถ้าเกิดเป็นกระเป๋าที่ไซส์เล็กกว่านี้มันจะได้แค่2ช่องนี้ใช่ไหมแต่นี่คือเราสามารถเพิ่มช่องเก็บของจุกจิกมาอีกช่องหนึ่งได้ เนี่ยเก็บโทรศัพท์เก็บบัตรเก็บเงิน
อืม
คือแบบไปท่องเที่ยวก็สะดวกสะพายในชีวิตประจำวันก็ได้
ได้ เดี๋ยวให้นิ้งลองถ่ายนกบ้างนะ มันก็จะมีสีน้ำตาลเนาะ
ได้ ถ้าจะให้เห็นว่ามันได้2ลุคคือนี้ไงแต่งตัวแบบโทนลุยๆชิวๆใช่ไหมพี่นกเขาจะแต่งตัวแนวสวยๆหน่อยพี่นกขอลองดูสีนี้หน่อยค่ะสีแบบ
ได้เลย
light gray เป็นโทนเทาอ่อนนะ
light gray มีสีสีนะ แต่ว่าสีเนี้ยมันสวยมากๆเลย เขาจะออกแบบเหมือนมุกๆนิดนึงนิ้งดูดิเห็นไหมเวลาเขาโดนแสงอะสวยมาก
ใช่นี่ให้ดู นะคะ นี่ให้ดู detail
สวยจริงๆ
texture ของเขาพี่นกลองสะพายไหล่ให้ดูหน่อย
ได้สะพายไหล่จะเป็นแบบนี้นะคะ
ให้ดูว่าแบบเนี่ย นะคะลุคสวยๆหวานๆกระโปรงนะคะ เสื้อเกาะอกเซ็กซี่นิดนึงน้องก็ไปได้หรือจะแบบ
ให้ดูสายนุ่มมาก
ลุยๆแบบนี้ก็ได้
แล้วก็ crossbody มาเป็นแบบนี้เลย
นี่ cross ก็ได้ cross ก็สวยเห็นไหม
แบบนี้นะขึ้นไหล่แบบนี้นะคะ
เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บนะคะน่าเก็บน่าสะสมโดยเฉพาะลูกค้าใหม่ที่เพิ่งมารู้จักเราในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานี้เราไม่ได้เอาผ้าซีน่ามาเลย อันนี้จะเป็นรุ่นแรกที่นำกลับมานะคะ ในรุ่นโมเมนต์9ของเรานะคะอ่ะ
สีสีนะ
นี่
สีสีแบบนี้นะคะ
สี่สีนะคะ น้ำตาลดำกรมแล้วก็น่าจะเป็น light gray หรือเปล่าเนาะ
ใช่
สวยมากสวยทุกสีค่ะ
นะ โอเคใครชอบนะคะ ทัก inbox ได้เลย สั่งซื้อได้เลยค่ะ